น้องฟองปลายทุกคนทุกท่านครับวันนี้ขี่จักรยาน เพชร ภักดี ชาแนลครับ ขี่จักรยานเลาะทุ่ง ชนบทเกาหลีพี่น้อง ผมจะกลับบ้านยังไงนี่ครับบรรยากาศประมาณนี้ น้ำชลประทานเขาดีดีพี่น้อง หน้าเขาก็งามสวย ข้างหมู่บ้านหย่อมๆครับ เกาหลีก็จะประมาณนี้ครับ ข้าวสวยมากนะครับพี่น้อง นี่ครับ รับชมด้วยกันครับข้าวสวยมาก จะมีปูมีปลาข้างถนนใหญ่อย่างนี้นะครับ ชนบทเกาหลีครับพี่น้องครับระบบชลประทาน เยี่ยมครับ ข้าวกำลังออก ถ้าข้าวต่อเขาจะไม่เอาน้ำเลยครับน้ำพอเจียเจีย ยอดครับพี่น้อง เขาใส่ปุ๋ยอะไรก็ไม่รู้ ข้าวสวยมาก ไร่หนึ่งไม่รู้ได้กี่ตันเดี๋ยว นี่ครับกำลังถอกนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาข้าวเขาถอกแล้วครับ เขาออกรวงแล้วเสมอเรียบเลยครับพี่น้อง ระบบจัดการ เกาหลีเขาสุดยอด วันนี้สิบแปดนาฬิกาครึ่งครับ หกโมงครึ่งครับบรรยากาศ จะเป็น สวนถั่วก็มีครับไม่ทำนาก็ทำถั่ว ข้าวสุดยอด สวัสดีครับที่รับชมขอบคุณครับ ตอนแสงครับตอนนี้สิบแปดนาฬิกาครึ่งครับ เพชร ภักดี ชาแนลครับชนบทเกาหลีครับชมด้วยกัน สวัสดีครับพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคน วันนี้มาชมเขาเกาหลีนะพี่น้องเด้อ เขาเกาหลีงามมากครับ บรรยากาศท้องทุ่งใหญ่เหมือนกันครับ เขาเอารถดำนาครับมีแต่เทคโนโลยีนะครับ แล้วก็กำจัดวัชพืชดีมาก ระบบน้ำ ชลประทานก็ ดีนะครับ น้ำไหล ทุกมุม ครับ ข้าวถอกแล้วครับนี่ข้าวถอกงามๆเวลาข้าวถอกเขาจะไปเอาน้ำนะครับ เขาจะเอาแค่เซนเดียว เนี่ยครับ ตอนนี้สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เพชร ภักดี ชาแนลครับขอบคุณที่รับชมครับ เที่ยวชม ชนบทเกาหลีชาวนาเกาหลีครับพี่น้อง นงบูนงบูภาษาภาษาเกาหลีว่าชาวนานงบู แมนบอดอก ครับบ้านบ้านนอกเกาหลีนะครับ ก็เป็นบ้านนี้ครับเงียบสงัด ไม่รู้คนไปไหนหมด ขอบคุณขอบคุณครับ ทางเกาหลีครับพี่น้องถนนครับข้าเจ้าดีดี เห็นดีครับ ครับพี่น้องครับเบิ่งให้หน้าบ้านข้าเจ้าพี่น้องภาพไปชม ขี่จักรยานถ่ายเลยครับ ไรนา ข้าวสวยมากนะครับ ข้าเจ้า เป็นรถ เทคโนโลยีล้ำนะครับ รถดำข้าว ขยายแตกกอมากเลยดีครับ น้ำเขาก็ไม่ให้มีเยอะนะครับเขาให้มีแค่ โอ้ยมัน สามสิบเซนนี่ครับนี่บรรยากาศ จอดบังไทยดีๆกันนะ มีหอดปลาบนแล้วพี่น้อง พระเจ้าวัด วัดจะพูดดีมากเลยนะครับ เสียงนก สิบแปดนาฬิกาครับพี่น้อง ตอนนี้สิบแปดนาฬิกาแล้ว หกโมงกว่าก็ยังไม่ค่ำนะครับเกาหลี เมืองญี่ปุ่นนะครับ หน้าหนาวก็หนาวมากหน้าร้อนก็ร้อนมาก เขาเตะกอมากเลยครับนี่ ประมาณกระมาณตั้งสองแล้ว โอ้ตัวหนึ่งประสามสิบสี่สิบลำนะพี่น้องกอหนึ่งเยอะมากเลยครับ แต่ว่าเขากำจัดวัชพืชดีมากนะครับ ถนนหนทางระบบน้ำประปาเขาเป็นระบบระเบียบดี หมู่หมู่บ้านเขานะครับหมู่บ้าน ตอนนี้จะเป็นปลูกถั่ว ขี่จักรยานชมด้วยกันนะพี่น้อง ชนบทเกาหลี เลิกงานแล้วก็มาเซอร์เวย์สักหน่อย หกโมง สิบห้านาทีแล้ว ระบบน้ำระบบชลประทานเขาครับดีมากเลยนี่ครับ ระบบชลประทานนะ อ๋อ สะท้อนแสงสักหน่อยครับขออภัยครับพี่น้องเพชร ภักดี ชาแนลครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่รับชม ชนบทเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อ ระบบน้ำครับพี่น้อง อยากได้ก็เพ่งเอาว่าอยากได้ก็ดูดออก ข้างบนก็มีนะครับ ข้างบนก็มีน้ำข้างล่างก็มี จะเป็นไฟฟ้า ชลประทานเขาทำดีมากข้าวก็สวย ข้าวก็สวยมากเลยครับข้าวงามมากเลย กำลัง เจริญเติบโต สวยงาม กอใหญ่ๆกอละยี่สิบสามสิบลำ สวยมากครับเสมอเรียบ เขาใส่ปุ๋ย ดีครับ ข้างล่างก็มีน้ำครับนี่เขาปิดไว้ ข้างบน รถดำนะครับเสมอมากเลยครับข้าวเขาไม่มีหญ้าสักต้น รถไถห้าสิบเซนเลยนะครับครึ่งเมตรการไถ ผ่านรถไถของบ้านเขาก็ไม่เหมือนบ้านเรา ผ่านรถไถบ้านเขา มันจะเป็น เสียบลง สี